สองสามเดี๋ยวย่างย่างแปดสองหนก่อนนะคะอ่าหนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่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 ห้าหกเจ็ด
อีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสอง
สุดยอด
ห้าหก
แปด
แปดหนึ่งสองสามสี่
แปด
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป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 ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อย่ารีบอย่ารีบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดิน
หนึ่งสองสาม
หัน
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองหนึ่งสองสามแปดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามแปดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดเดิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองนะเตรียมเดินบล็อกสาม
ห้าหกเจ็ด
แปดเดินหนึ่งสองสามยกห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามยก
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามยกห้าหกเจ็ดแปด
เดินลงมายก
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
ไป อย่าให้จังหวะนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวิ่งหนึ่งสองสามหนึ่งห้าหกด้านหน้าขึ้นบนลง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 ขึ้นบนเรียงมาอ่ะย้ำขาก่อนย้ำขาเรียกสติกันนะก่อนอ่ะขวา ขวา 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 ขวาเราจะเดินบล็อกสามใหม่นะ หนึ่งสองสามสี่แปดสองครั้งแล้วขึ้นด้วยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามยกห้าหกเจ็ดถอยหนึ่งสองสามยก
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามยก
ห้าหกเจ็ด
สุดท้ายกลับมากลับมา ยกห้าหกแล้ววิ่งหนึ่ง
อ่ะไปทางนี้ก่อนค่ะ
จะวิ่งไปทำไมเนี่ย
บล็อกสองเสร็จแล้วยังคะ
ได้ได้ได้จะได้เรียกสติอ่ะ
ใช่บล็อกสองเสร็จมา